คาเฟ่ที่จะทำให้น้องหมาน้องแมวมีความสุข วิ่งเล่นได้ มีเครื่องเล่นของเขาแบบนี้เลยนะ คนที่นั่งก็ชิลครับ จิบกาแฟได้ อาหารอร่อย บอร์ดเกมก็มี อื้อหือ บอกเลยว่าใครที่เป็นทาสหมาทาสแมว นี่คือสวรรค์ของคุณครับ จะอยู่ที่ไหนมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พามาที่ StarBarks Cafe and Playpark ครับ คาเฟ่แห่งความสุขของคนที่รักน้องหมาน้องแมวที่แท้ทรูครับ <laughs> บอกเลยบรรยากาศเห็น homey homey อย่างงี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะนอกจากเครื่องดื่มอาหารที่อร่อยๆแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่ที่คนรักสัตว์จะต้องชอบแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น park ที่เขาเตรียมไว้ให้แบบนี้ หรือจะเป็นริมน้ำแบบนี้ครับ นี่ขออนุญาตพาเข้าไปชมเลยแล้วกันครับ เข้ามาในร้านเนี่ยสัมผัสถึงความ homey ได้ทันทีครับ ทั้งโต๊ะไม้สิ่งละอันพันละน้อยที่ทำให้นึกถึงสัตว์เลี้ยงของเราครับ นี่ เดินออกมาด้านข้างครับ ก็จะเจอลำธารเล็กๆครับ ข้างร้านร่มไม้บรรยากาศธรรมชาติ อื้อหือ ต้องบอกว่าให้บรรยากาศเหมือนมานั่งเล่นบ้านเพื่อนนะครับแหมเป็นบ้านเพื่อนที่มีน้องหมาน้องแมววิ่งพล่านนะครับ <laughs> น่ารักไปอีกแบบครับ จุดเด่นที่นี่ก็คือ Play Park ตรงนี้แหละครับ นี่มีเครื่องเล่นให้น้องๆครับ นี่เล่นได้เต็มที่เลย แล้วก็มีสระน้ำตรงนี้ครับ มีค่าบริการเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับน้องหมาตัวเล็กๆนะ แชร์กันให้เพลินไปเลยครับ หรือถ้าเกิดว่าชอบบรรยากาศธรรมชาติใช่ไหมครับ ลงไปข้างๆครับ ตรงนั้นเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนี่เราสามารถจะนั่งชิลตรงนี้ แล้วก็ดูน้องๆของเราเล่นชิลๆได้ครับนี่ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ถ้าเข้ามาในร้านนะครับ ก็จะมีบรรยากาศแบบอย่างที่บอกครับเป็น homey ใช่ไหม นั่งชิลๆอ่ะเล่นบอร์ดเกมรอน้องๆเล่นอยู่ครับ จิบกาแฟครับ โอ้ต้องบอกว่าเครื่องดื่มที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะ เมนูที่นวันชิมเนี่ยมีทั้งเมนูร้อนครับ เสิร์ฟมาในแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เมนูเย็นก็ไม่ธรรมดาครับ แต่เมนูเด็ดที่อยากแนะนำครับ กาแฟ dirty ครับ รสชาติเข้มข้นเสิร์ฟกับนมเย็นๆนะอ๋อตอนกินต้องกินแบบนี้นะครับทุกคน ช็อตเดียวครับปื๊ดเลยครับ สดชื่นมาก นอกจากเมนูที่เป็นกาแฟแล้วเนี่ย ใครไม่ดื่มกาแฟเนี่ยก็มีสมูทตี้ อิตาเลียนโซดาครับ มีให้เลือกสั่งเพียบเลย อ่ะ ชอบแบบไหนสั่งได้เลยครับ มาดูทางฝั่งอาหารบ้างครับ เนื่องจากถ้าพาน้องๆมาเนี่ยต้องใช้เวลาใช่ไหม ที่นี่เขาเสิร์ฟอาหารนะครับ เมนูที่แนะนำประกอบไปด้วยนี่เลยครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ เสิร์ฟไข่แดงแบบนี้มา อ่าแหวกแล้วก็คลุกให้เข้ากันครับ แล้วก็คำโตๆครับ อ่า สายสุขภาพมั้งครับ ซีซ่าสลัดครับเขาคลุกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ โรยเบคอนกับกรอบแบบนี้ นี่ก็แนะนำครับ หรือจะเป็นของทานเล่นอย่างลูกชิ้นปิ้งกับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ นี่ก็ต้องสั่งครับ แต่เมนูชนะเลิศ เอาเมนูนี้ไปเลยครับ เบคอนเผาพริกเผาเกลือครับ <laughs> เหมือนกับคนคิดเมนูว่าหมั่นไส้ใครอยู่อย่างนั้น <laughs> รสชาติเด็ดมากครับ เผ็ดสะใจกินคู่กับเบคอนกรอบๆนะ เอ้ยเด็ดมากครับทุกคน หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นเมนูที่จริงจังนิดนึงครับ แนะนำข้าวหมูสไปซี่ครับ อแซ่บเด็ดสะใจมาก เมนูเนี่ยเป็นเมนูแนะนำเลยนะครับ เผ็ดจัดจ้านถึงใจเอาไปเลยครับ สิบ เต็ม สิบ ครับ นี่ในว่าเรามีโอกาสได้คุยกับคุณแอนและคุณพลอยเจ้าของร้านครับ ก็บอกว่าที่มาเนี่ยมาจากการที่เขาเป็นคนที่รักน้องหมาน้องแมวอยู่แล้วครับ อยากได้พื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นครับ อื้อหือ จากการพูดคุยกันถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยมีไม่เยอะนะครับ สเปซแบบนี้ก็เลยคิดว่าอ่ะไม่มีใช่ไหมฉันทำเองเลย <laughs> อ๋อและด้วยความที่เป็นคนที่ชอบ space แบบ hang out แบบนี้ครับ ก็เลยมีเครื่องดื่มเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟทั้งวันนะครับอ่าแต่ก็หยุดบ่ายสองถึงห้าโมงตามกฎหมายนะ และในอนาคตอาจจะเปิดกลางคืนด้วยนะครับ มาพูดถึงการเดินทางบ้างครับเนี่ยอยู่เส้นสันกำแพงนะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นแผนที่ให้นะ เดินทางมาได้ไม่ยากครับ ที่จอดรถสะดวกสบาย ใครเป็นทาสหมาทาสแมวโดยเฉพาะทาสหมาเนี่ยแนะนำเลยครับ อยากให้มาครับ นั่งได้ยาวๆครับ ทั้งกลางวันและในอนาคตจะมีแผนเปิดตอนกลางคืนด้วยนะครับ และที่สำคัญแผนของเขาเนี่ยเตรียมเปิดเป็นโรงแรมสำหรับน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ ในอนาคตคอยติดตามนะอ่าช่องทางออนไลน์เขาไปกดติดตามก่อนเลยครับนี่อัปเดตยังไงจะได้ทราบทั่วกันครับ เอาละครับ ใครเคยไปมาแล้วประทับใจอะไรคอมเมนต์บอกนะว่าทีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ